สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวที่สองของค่ำคืนนี้นะครับ เราจะพามาทดสอบปืน จอห์นวิกนะครับ เจ ดับเบิลยู สี่ นะครับ ก็ตัวนี้หน้ากล่องเขาจะบอกเลยว่า ไอ พี เอส ซี version นะฮะนี่ ไอ พี เอส ซี version Hi Capa ห้าจุดหนึ่ง ในรหัสรุ่นนะครับ รุ่นนี้นะ สามศูนย์สาม นะครับ สามศูนย์สาม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอ่ะถูกละ สามศูนย์สาม ถ้า สามศูนย์สาม บวกเนี่ยมันจะไปอยู่นู่นนะฮะในกล่องพลาสติกเอ้ยในกล่องไม้นะครับ แต่นี่มันจะเป็นรหัสรุ่น สามศูนย์สาม นะครับ สามศูนย์สาม จอห์นวิกอ่าจอห์นวิกภาคสี่ เรามาแกะกล่องดูกันนะฮะว่างานจากค่าย Double Bell เนี่ยได้อะไรมาบ้างนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดใครที่ดูรีวิวที่ผมอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ประจำเดือนนะประจำต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เราทำรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นรีวิวอัปเดตสินค้าเท่านั้นนะ แต่รีวิวเจาะลึกแบบนี้เนี่ยเพิ่งได้มีเวลามาทำให้นะครับ ก็ขายไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ เราได้มาแค่หนึ่งโหลนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณครึ่งโหลนะจากรีวิวที่เราปล่อยไปเป็นรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่วันนั้นมันจะมีตัวที่มันเป็นกล่องไม้มาด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นรหัสรุ่น สามศูนย์สาม บวกหมดไปแล้วนะฮะอันนั้นมาแค่ ผมได้มาแค่สี่ สี่ตัวนะครับ หมดเร็วมาก แล้วก็ตัวนี้เราได้มา สิบสอง ตัวนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทำรีวิวเลยนะครับ ของทยอยขายเรื่อยๆ อ่ะ เรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับ ในเวอร์ชัน ไอ พี เอส ซี เวอร์ชันนะจอห์นวิกสำหรับงานค่าย Double Bell ได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะ ได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะ อย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวปืน จะแพ็กเกจมาในซีลถุงมาแบบนี้นะครับ นี่คือของใหม่จากค่าย Double Bell แล้วก็มีคีย์การ์ดมาให้ด้วยนะครับหนึ่งอัน Continental นะฮะแล้วก็เหรียญทองอ่าเหรียญทอง เป็นเหรียญทองจอห์นวิกนะครับ แล้วก็มีลูกสูบสำรองมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกสูบสำรองเป็นลูกสูบแพลตฟอร์มของโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ไม้ทำความสะอาดลำกล้องนะครับ ในกล่องไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะครับ มีแค่นี้ ซึ่งที่แน่เรารู้แล้วแหละว่าเขาได้กล่องสวยๆมาอีกหนึ่งใบ อ่ะ อันดับแรกเลยมาดูน้ำหนักกันก่อนนะครับสำหรับปืนตัวนี้
หนึ่งพันเก้าสิบ
หนึ่งพันหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
หนึ่งกิโล
โล ประมาณโลกว่าๆนะครับโลน้ำหนักกิโลกว่าๆเฟรม เฟรมล่างตรงนี้นะครับ เฟรมล่างตรงคางตรงนี้นะ อลูมิเนียม สไลด์บน อลูมิเนียมนะครับ หัวค้อมอลูมิเนียม เฉพาะด้ามนะ ด้ามโมเดล สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ด้ามตัวนี้นะ ที่เห็นรอยต่อตรงนี้นะ ด้ามเป็นพลาสติกนะครับ แต่บอแม็กเป็นอลูมิเนียมมาแล้วนะ บอแม็กเป็นอลูมิเนียม แมกกาซีน มีโลโก้ Taran ปลดแม็กออกมาก่อน นี่ครับ ตัวแมกกาซีนเป็นแมกกาซีนแบบอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับ ใช้แม็กสำรองหรือว่าแม็กของ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง ทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแม็กสำรองตรงรุ่นมีสั่งไปแล้วแต่ยังไม่ได้นะครับ จะได้ถ้าใครจะเอาแม็กสำรองเราจะมีเป็นแม็กของ Hi-Capa ห้าจุดหนึ่ง ที่สามารถใส่กันได้นะครับ แล้วก็ ตัวปืน มาครับ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดให้ ด้ามของ จอห์นวิกตรงนี้นะครับ จะเป็น มีลาย checker รอบตัวเลยนะครับการลื่น ถ้าเป็นด้ามของ Double Bell เนี่ยจะจะไม่ค่อยคมนะความหมายคือมันจะไม่ค่อยสักๆเท่าไหร่นะฮะกำลังจับให้ความรู้สึกนุ่มนุ่มนวลดีบ่อแม็กอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ตัว ปืนมีตัวนี้มาให้ครับจุก safety มาให้ อ่าแล้วคำถามที่พบบ่อยสำหรับ อ่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเราขายไป อ่าครึ่งโหลแล้วนะฮะแล้วก็มีคำถามคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปแล้วกลับมาถาม เอ่อเข้าใจว่าเป็นปืนใหม่เนาะแล้วก็พอพี่เขาได้รับของแล้วเขาอาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของคุณภาพว่ามันเป็นงานจีนนะครับแต่สิ่งที่เขาถามมาผมเจอเลยอันดับแรกนะครับอ่าขออนุญาตแขวนสไลด์ก่อนนะ ลูกหมดสไลด์จะแขวนตรงนี้นะเขาถามว่าตรงนี้มันขยับแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะฮะเห็นไหม ขยับแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะของคล้อมนะครับ หัวค้อมกับตัวท่อนอกเนี่ยมันต่อกันอยู่แล้วตัวท่อเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะครับ คือเวลาเรายิงเนี่ย ปืนจะมีการ ซับแรงนะครับเพื่อลงไปรับลูก นะครับเรือน hop เนี่ยมันจะขยับเพื่อลงไปรับลูกนะรับเนี่ยลองสังเกตดูดีๆอะไรแป๊บนึงนะนี่ฮะนี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีระยะของมันอยู่อันนี้คือเรื่องปกตินะอันดับที่หนึ่งนะอันดับที่สอง เห็นไหมฮะเขย่าแล้วมีเสียง ของ Army ก็เป็นของ อี เอ็ม จี ไต้หวันก็เป็นนะ เขย่าแล้วมีเสียงเพราะสไลด์มันจะต้องถอยได้นะครับจะต้องถอยได้อันนี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะที่เจอคือหนึ่งสไลด์ สไลด์หรือคอมโยกได้กับมีเสียงสองนะครับเวลาแขวนสไลด์แล้วมันขยับอย่างนี้ถูกต้องไหมถูกต้องครับอ่านี่คือปกตินะต้องแจ้งกันก่อนนะครับนี่คือปืนเขาทำมาแบบนี้ศูนย์หลัง ของ Double Bell จะเป็นศูนย์หลังแบบ โมเดลสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะโมเดลของปืน เอช ที ไอ นะครับจะเป็นศูนย์หลังใบใหญ่ศูนย์หน้าจะเป็นศูนย์หน้าแบบเส้น fiber optic สีขาวนะครับ ก็ ตัวของนะฮะตัวของศูนย์หน้าของ Double Bell เนี่ย จะติดอยู่กับคอมแบบนี้เลย นะครับศูนย์หลังจะติดกับสไลด์ อันนี้ถ้าใครไม่ชอบสีขาวสามจุดตรงนี้นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังก็สามารถซื้อเส้นเล็งขนาด หนึ่งจุดห้า มิล fiber optic นะครับมาเสียบใส่แทนได้นะครับอ่ะนกสับ เป็นนกสับทรง slender แล้วนะครับแบบแต่งนะแบบแต่งมาเลยนกสับนะแล้วก็ถ้าขึ้นสไลด์หรือง้างนกไว้นะครับ ง้างนกไว้แล้วก็เหนี่ยวไกโดยไม่กดหลังอ่อน ระบบตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะต้องกดหลังอ่อนถึงจะสับไกได้นะครับ แล้วก็ half cock นี่ตำแหน่ง half cock นี่ฮะใช้งานได้จริงนะครับ นก safe ลงมาในตำแหน่ง half cock หรือครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะ ง้างนก จะต้องอยู่ในตำแหน่งง้างนกเท่านั้นครับ ถึงจะขึ้น safe ได้ อันนี้เรื่องปกตินะ ขึ้น safe นะครับ safe นี่สำหรับคนถนัดมือขวา และถนัดมือซ้ายนะครับ มี safe ปีกซ้ายขวา เหมือนปืนจริงของจอห์นวิกเลยนะฮะ อันนี้อยู่ในตำแหน่ง safe นะ safe เสร็จปุ๊บเหนี่ยวไกไม่ทำงานนะครับ ปลด safe ลง บีบหลังอ่อน กดไกทำงาน ปุ่มปลดแม็กตัวนี้ ให้มาดูดีๆนะครับ เป็นปุ่มปลดแม็กแบบแต่งมาเลยนะครับ แบบใหญ่มาเลยนะ กดง่ายนะฮะ กดง่าย กดง่าย อ่า คันค้างสไลด์ เวลายิงลูกหมดจะค้างในตำแหน่งนี้ นะ ส่วนตำแหน่งที่อยู่ตรงสไลด์ตรงนี้เป็นตำแหน่งถอด สไลด์ออกนะเราดันมาให้ตรงตรงนี้แล้วกดครับ กดตรงนี้ อันนี้น่าจะกดง่ายนะ เอ้า กดยากอยู่เหมือนกันสำหรับ Double Bell ตัวนี้ หาอะไรมากดก่อน อ่ะ ได้ละ ดันมาให้ตรงนะครับ ดันมาให้ตรง แล้วกดคันค้างสไลด์ นี่ฮะ หลุดออกมาแล้ว นี่กดคันค้างสไลด์ คันค้างสไลด์ใช้คันค้างสไลด์ร่วมกับ Hi-Capa หรือ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้พอถอดคันค้างสไลด์ออกนะครับ เราสามารถ บางทีมันไม่ออกนะ อย่างนี้มันฟิตใช่ไหมมัน fit fitting มาดีนะครับ fitting มาดี ต้องกระแทกออกแบบนี้ นี่คือภายในครับ งานค่อนข้างดีเลยนะ เนื้ออลูมิเนียมนะครับ เนื้อของสีเก็บมาดีมาก อันนี้เป็น guide rod สปริงนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้ ตัวปรับ hop up อยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดูเพื่อนๆครับ จะมีลูกศรอยู่ อันนี้เขาตั้งมาจากโรงงานแล้วนะ มีการ setting มาแล้วนะ fitting setting มาดี ถ้าเกิดเรายิงแล้วรู้สึกว่ามันยิงแล้วมันโด่งไป เราดันไปด้านหน้าครับ ดันไปทาง comp อะตรงนี้อ่าดันดันลูกศรไปทางด้านหน้า ถ้ายิงแล้วลูกมันย้อย หรือบางทีเรายิงยิงไปแล้วมันเลื่อนนะครับ มันเลื่อนมาตรงนี้นะ เราแค่คว่ำปากกระบอกลง บางทีลูกกระสุนย้อยลงมานะ ให้ถอดสไลด์ออกมาแบบนี้แล้วปรับไปด้านหลังนะครับ ปรับไปประมาณตรงนี้ให้มันจับลูก เรายิงยิงไปเราควรจะเช็คด้วยนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยมันมีการกระแทกบางทีมันสามารถเลื่อนออกเองได้นะครับนะครับ ก็ภายในก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนกตัว ชุด พวกนี้ทำมาค่อนข้างดีนะ งานเก็บสีเก็บอะไรมาดีมากนะครับ เฟรมล่างจอห์นวิกทำมาดีมาก ตรงนี้ โอ้ยิงโลโก้เก็บรายละเอียดมาให้ด้วยนะ มี serial number ของตัวปืน นะครับ PIT Viper นะครับ รุ่นเขาอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ซิลิโคนก่อน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าโรงงานเขาก็ใส่มาบางส่วนแล้วนะครับ ซิลิโคนนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมเห็นอะไรแวบๆแน่ จานท้ายลูกสูบ นี่ครับ จานท้ายลูกสูบเป็นจานท้ายอลูมิเนียมนะครับ แล้วมียางลูกสูบสวมมาเนี่ย งานค่อนข้างดีนะ เห็นไหมเนี่ยเป็นจานท้ายปกติเป็นพลาสติกนะ ตัวนี้จะเป็น ท้ายของลูกสูบนะครับ ที่อยู่ข้างในตัวเบ้าของลูกสูบ แล้วก็ ของเขาให้มันเป็นอลูมิเนียมเลยเห็นเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะ แล้วก็มียางสวมอยู่นะครับ ซิลิโคนหล่อลื่นนะครับวันนี้แห้งไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยได้ใส่มาจากโรงงานนะตัวนี้นะ อันนี้เป็นสเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นนะครับทำหน้าที่เป็นชั้นฟิล์มบางๆ หล่อลื่นนะครับป้องกันสนิมไล่ความชื้นของตัวปืนสมมุติว่าเราถอดมาปรับ hop ใส่ซิลิโคนแล้วเวลาใส่กลับนะครับใส่ตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับค่อยๆสไลด์เข้ามาแล้วดันนะครับดันกลับมาในตำแหน่งตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนะ เช็คก่อนเคาะเคาะก่อนนี่ เคาะให้เห็นรูตรงนี้นะครับ ให้เห็นรูคันค้างสไลด์เสียบอ่าทีนี้เลื่อนมาให้ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วกดเข้าไปเลย อ่าตรงนี้ตรงแล้วแล้วกดกึ๊บอ่าล็อกแล้วนะครับล็อกละสเปรย์ซิลิโคนวันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับปกติกระป๋องนี้ที่ผมฉีดอยู่เนี่ยห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับมูลค่ากระป๋องละสองร้อยห้าสิบบาท วันนี้ถ้าซื้อพร้อมปืนนะเราคิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับซิลิโคนหล่อลื่นนี่ ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนเลยป้องกันสนิมไล่ความชื้นทำให้ปืนเงางามนะครับแบบนี้ ตัวแมกกาซีนฉีดได้ตรงวาล์วเติมยางปากแม็กสปริง วาล์วเติมฉีดได้หมดเลยครับวาล์วเติมวาล์วจ่าย แมกกาซีนค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่ยาว โอเคนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดมีตามนี้ ราคาปืนในราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะตรงนี้นะ อุปกรณ์ตรงนี้ที่เห็นทั้งหมดนะครับมีลูกสูบมี safety มีไม้ทำความสะอาดมีการ์ดคีย์การ์ดนะแล้วก็มีตัวเหรียญทองนะครับให้มาหนึ่งเหรียญอันนี้เป็นคอลเลกชันของจอห์นวิกนะครับในราคา สามพันสี่ร้อย บาทได้กล่องพลาสติกด้วยนะเพื่อนๆนะ นะครับแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเล่นเดี๋ยวผมจัดให้นะเป็นชุดนี้นะครับแก๊สกระป๋องหนึ่ง นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทแถมลูกด้วยนะครับสองร้อยนัดลูกสีส้ม ซิลิโคนอย่างที่บอกไปโปรโมชั่นนะฮะซื้อพร้อมปืนสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบนะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเท่ากับสี่ร้อยละ แล้วลูกกระสุนปืนหนึ่งถุง สี่พัน นัดนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ หยวนจันทร์นะครับหรือจะเลือกเลือกเป็นตัวอันนี้ก็ได้ power ก็ได้เรามีสองแบบก็ ปกติถุงสองร้อยห้าสิบบาทเราคิดแค่ สองร้อยพอนะครับแล้วก็ speed loader ตัวช่วยโหลดตัวช่วยโหลดลูกกระสุนนะครับปกติแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเอาไปร้อยเดียวพอความหมายคือ เพื่อนๆจะซื้อ ปืนในราคา สามพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็แก๊สสองร้อยห้าสิบซิลิโคนโปรหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้โปรสองร้อยแล้วก็โปรหนึ่งร้อยห้าสิบเอาโปรร้อยเดียวนะครับร้อยเดียว เบ็ดเสร็จเพื่อนๆจะซื้ออยู่ที่ อ่าตัวนี้เจ็ดร้อยบาทชุดพร้อมเล่นแล้วก็มีค่าส่ง ปกติแล้วสองร้อยคิดไปร้อยเดียวเท่ากับเพื่อนๆเอา สามพัน นะครับสี่ร้อยบาทนะไปบวกกับ แปดร้อยบาทอ่านั่นเท่ากับชุดชุดพร้อมเล่นรวมส่งนะในโปรโมชั่นวันนี้นะครับเอาให้เอาให้หมดกันไปเลยนะเหลือแค่หกตัวเท่านั้นนะฮะ สามพันสี่ร้อยบวกแปดร้อยนี่ฮะ ชุดพร้อมเล่นราคานี้ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดพร้อมเล่นรวมส่งนะครับ อ่ะ ต่อไปเรามา ดู น้ำหนักปืนเรารู้แล้วนะ ประมาณหนึ่งกิโลหนึ่งขีดประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ ดูในเรื่องของความเร็วกระสุน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาตลับเมตร อ่ะ มา ความยาวตัวปืนเดี๋ยววัดให้นะครับ ขออนุญาตลั่นไกทิ้งก่อน อ่ะ ปลด safe ลงก่อน นี่นะ สไลด์ สิบเก้าเซนติเมตรหรือประมาณเจ็ดนิ้วกว่าๆสไลด์นะลำกล้อง ลำกล้องสี่นิ้วนะครับ คือท่อมันอยู่แค่นี้นะเพื่อนๆนะ ท่อท่อในอยู่ที่ตรงปลายหัวคอมนะครับก็จะวัดจาก ตัว ตัวนี้ ถึงตัวสไลด์เนาะประมาณนี้ ท่อเอ่อลำกล้องก็อยู่ประมาณสี่นิ้วนะครับประมาณสี่นิ้ว แล้วก็ความสูงอ่ะถ้าเสียบแม็กด้วย อันนี้เผื่อวัดบางคนจะไปหากล่องใส่ หกนิ้วโดยประมาณนะครับ ถ้ายาวทั้งหมดของตัวปืนรวมหลังอ่อนก็รวมถึงตัวสไลด์ก็ประมาณแปดนิ้วครึ่ง อันนี้เผื่อใครไปหากล่องใส่กล่องใส่แบบที่มันพิเศษกว่าของเดิมนะบางคนเขา ถามขนาดมาเพราะว่า บางคนมีปืนหลายตัวเป็นกล่องยาวๆใหญ่ๆแล้วเขาเอาไปใส่ในกล่องเดียวกันก็มีนะครับวัดให้เนาะโอเค ต่อไปเป็นวิธีการใส่ลูกนะครับปกติแล้วลูกปืน เพื่อนๆจะ ใส่แบบนี้ก็ได้นะ เอาวางแบบนี้เห็นไหมแล้วก็กด พอเรากดตัวนี้ไปบ่อยๆนะครับ บางทีเนี่ยปากแม็กมันแตกได้นะครับปากแม็กนี่ตัวตัวละสามร้อยนะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดมันแตกนี่ก็มาเปลี่ยนอะไรอีกดังนั้นผมจะแนะนำให้ใช้ speed loader ที่เรามีนะครับจัดให้ในชุดเนาะบางคนมีแล้วก็เวลามีแล้วไม่เอาก็แจ้งแอดมินได้นะครับก็ลดราคาไป นะวิธีการใส่ที่ถูกต้องใส่ลูกบน speed loader ก่อนนะดึงเอาปลายเล็บจิก สไลด์ลงมาแบบนี้ แล้วใส่ลูกแบบนี้ครับ พยายามสลับให้เป็นฟันปลานะครับนี้ เขย่าเขย่าสลับสลับ ประมาณนี้ คือผมใส่ตรงนี้อาจจะดูว่ามันช้านะครับแต่ถ้าเกิดเรา ยิงเสร็จปุ๊บเรามาใส่มันจะเร็ว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ ประมาณสามสิบสองนัดนะครับที่ใส่ในในแมกกาซีนนี้ได้อ่าอันนี้มีลูกแล้วนะ ใส่ซิลิโคนแล้วต่อไปเป็นแก๊สนะครับ แก๊สเดี๋ยวเอากระป๋องที่ เราแกะแล้วเมื่อกี้ มาอันนี้คือวิธีการเติมที่ถูกต้องนะครับต้อง อันนี้ถูกต้องนะแต่ถ้าผิดผิดก็คืออย่างนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าเราเติมผิดมันจะเป็นไง นี่แก๊สเข้านะ นี่ผมกดอยู่นะลองดูนะครับ อ่ามันจะเข้าแต่ ลมนะครับไม่มีแรงดันอันนี้ลองลองดูวิธีการเติมที่ถูกนะ เรากดเติมแบบให้แก๊สเข้ามาในแม็กเยอะๆนะครับลองดูนะครับ เห็นไหมแก๊สจะเข้าค่อนข้างเยอะดังนั้นวิธีการเติมที่ถูกต้องต้องจับ ตูดตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เอากระป๋องแก๊สมากดลงแบบนี้ เติม เท่าไหร่ที่รู้สึกว่าเต็มนะกดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ เติมอย่างนี้สัก สามถึงห้า วินาทีนะครับ สักห้าครั้งเต็มแล้ว จริงๆเวลาเราเติมนะครับ เราเล่นปืนแก๊ส ผมบอกกันเลยว่าปืนเวลาเราเติมแก๊สเนี่ยมันจะสอนเราเองแมกกาซีนนะเราจะได้ยินเสียงว่ามีแก๊สถ่ายเข้าที่แมกกาซีนถ้าแก๊สเสียงจากในกระป๋องกับในแมกกาซีนมันเท่ากันแล้วเสียงมันจะเงียบไปเลย ดังนั้นสันนิษฐานว่ามันเต็มแล้วแต่โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับแม็กตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เติมแก๊สครั้งหนึ่งก็ยิงได้เยอะอยู่นะครับมามาดูตัวปืนครับ ทารานเปิดเครื่องวัดก่อน นะครับมี checker หน้ากับหลังหลังก็ได้หน้าก็ได้นะครับแล้วแต่จะขึ้นปืนแบบไหน safe อยู่นะครับอ่ะ ปลด safe ลงเหนี่ยวไก สองร้อยเก้าสิบสาม สองร้อยแปดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบสี่ สองร้อยแปดสิบเอ็ดความแรงไม่น่าเกลียดนะสองร้อยแปดสิบบวก ความแม่นยำอ่ะมาดูกันครับ โอ้แม่นเลยนะ แม่นเลยครับ คือผมจัดศูนย์จากศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับยิงแบบนั่งแท่นนะ ยิงยัดรูเลย อ่ะ หมดสไลด์แขวน ใส่ลูก ยิงสักชุดหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังอย่างเดียวสำหรับปืนแก๊สนะครับถ้าผมผมจะแนะนำนะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่บ้านเป็นระยะเวลานานๆเราก็ไม่ควรที่จะใส่แก๊สทิ้งไว้ในแมกกาซีนเยอะๆนะครับ ถ้ามีแก๊สก็มีนิดนึงได้แต่ถ้าให้ดีเลยคือถ้าเป็นส่วนตัวผมผมไม่ใส่ไว้เลยนะเพราะจากโรงงานมาเขาก็ไม่ได้ใส่มานะครับ ไม่ใส่ก็ก็ไม่ไม่เกิดแรงดันในแมกกาซีนนะครับ แก๊สก็ไม่รั่วนะครับแต่ถ้าจะใส่ ให้มันมีแรงดันภายในแมกกาซีนเพื่อรักษายางโอลิงก็ได้นะครับสักนิดนึง นะแต่ไม่ใส่โรงงานเขาไม่ได้ใส่มานะครับ โอเค ลูกหมดสไลด์แขวนนะครับ นี่อย่างที่บอกครับโรงงานเขา ใส่คำว่า ไอ พี เอส ซี เวอร์ชันมาที่หน้ากล่องเลยนะตัวนี้นะเอาวางตรงนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวตก โอเคครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากได้ปืนสั้นอัดแก๊สไว้ใช้ดีๆสักกระบอกหนึ่งนะแล้ว อย่างที่บอกราคาปืนแค่ สามพันสี่ร้อย บาทและเป็นรุ่นจอห์นวิกด้วยนะ เป็นรุ่นจอห์นวิกแล้ว ถ้าถามว่าถูกไหมถูกสุดของ โมเดลจอห์นวิกณเวลานี้นะครับงานจากค่าย Double Bell ซึ่ง มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะเพื่อนๆท่านใดที่สนใจหรือชอบนะฮะรีบเลยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่อยากซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada นะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ลงลงให้แล้วใช่ไหมเข้าไปกดได้เลยครับตอนนี้ตากล้องหรือน้องนัทเนี่ยเป็นแอดมินเขาดูแลเรื่อง Shopee อยู่นะครับลงใน Shopee ให้เรียบร้อยแล้วไปกดได้เลยนะแล้วก็เซตราคาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเอาเลยว่าจะเอาเซตไหนนะครับเอาแก๊สเอาลูกเอากระสุนไม่เอาก็แจ้งได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็เป็นรีวิวทดสอบปืนนะครับขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนเบื้องต้นก็อาจจะดูยาวนิดนึงแต่ลงรายละเอียดให้ละเอียดยิบเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับ หวังว่าจะไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะวันนี้ช่างยนต์กับน้องนัทแอดมินขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ